วันนี้รายการพ่อแม่พาลูกเที่ยว วันนี้เราจะมาอยู่ที่สวนยีราฟค่ะ
สวนอาหารยีราฟ
สวนอาหารยีราฟ
ที่ไหนนะ มันอยู่มันอยู่ตรงไหน
ที่ ตอนนี้เราอยู่ที่
ตรงไหนอะไรนะ
ไร่สัฟารี
ไนท์ซาฟารีนะครับ นี่คือสวนอาหารยีราฟที่กำลังน่าจะเปิดมาได้สักพักหนึ่งไม่น่าจะไม่นานเท่าไหร่
เป็นแผงตรงเนี้ย
คือบรรยากาศของของร้านนะครับ อาหารนะครับคือลองดูนะครับ มีโต๊ะหมุนรอบเป็นวงกลม และมีกระจกเยอะแยะ ตรงโซนนู้นนะฮะถ้าเกิดซูมไปมันจะเป็นเสือนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตรงนั้นจะเป็นเสือเยอะแยะเลย แล้วก็ที่เรานั่งเนี่ยมันเป็นโซนของยีราฟม้าลาย นั่งทานข้าวไปแล้วก็ดูม้าลายไป มันมันเพลินดีนะครับ ตอนนี้เราทานที่เราเลือกทานเป็นบุฟเฟ่ของ กลางวันของที่นี่นะครับร้อยสามสิบเก้าบาทต่อหัวนะครับ เด็กไม่คิด รสชาติอาหารอร่อยใช้ได้ครับผม อ๋อเดี๋ยวเย็นๆจะพาข้างในก็มีส่วนเด็กนะ บ๊ายบาย
เนี่ย เนี่ย